สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างโรจน์ทุกคนทุกท่าน สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทย สุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์ก็คือเก่าครับผม มื้อนี้พามาชมผลการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานมื้อนี้ มุงหลังคาได้พี่น้อง มุงหลังคาได้ทรงโมเดิร์น เดี๋ยวช่างโรจน์สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ได้ทำการมุงหลังคา มุงหลังคาด้านหน้าเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ ด้านหน้าก็สิเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ตีไม้ ตีไม้แป้นลมแป้นทรายเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มุงหลังคา แป้นลมแป้นทรายนี่ก็สิเป็นไม้คอนกรีตเด้อครับเด้อ เป็นไม้คอนวูด ไม้คอนวูดจาก SCG ส่วนโครงค่าวนี่ก็เป็นโครงไม้เด้อครับ โครงค่าวเป็นโครงไม้ นี่ครับ โครงค่าวไม้ ไม้จันทันหรือไม้สะยัว ไม้สะยัวนี่ 4 เมตรครับ เป็นไม้จิกไม้ฮังนี่แหละครับพี่น้อง ค่าวหรือว่าแปนี่ก็เป็นไม้คือกัน ระยะห่างก็ 70 เซนครับ ระยะแปนี่ 70 เซน โอ้ โครงมาตรฐานครับพี่น้อง ส่วนเสานี่ก็หนา 15 เสาหนา 15 ยาว 3 เมตร <coughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้ มุงแล้วเรียบร้อยครับทางหน้า มาเบิ่งด้านข้างครับ ด้านข้างก็ปิดแล้ว ส่วนหลบด้านหน้านี่ก็ปิดแล้วครับผม บ่แม่นหลบแหม บังเกอร์หรือว่าบังอาย ก็ปิดแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เป็นไม้เชื้อราเนาะครับเนาะ ไม้ฝา 3 เมตร ขึ้นไปสองแผ่นครับพี่น้อง ไปสองแผ่น ฝั่งนี้ยังปิดบ่แล้วครับ ยังปิดบ่แล้ว เหลืออีกแผ่นหนึ่ง นี่ก็ของเพิ่นก็มาเนาะครับเนาะ หลังคาเพิ่นก็มา หลบนี่ก็มาแล้ว ไม้ฝา ไม้ฝาเพื่อที่จะมาปิดเชิงชายเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ฝาสี เอิ้นสีหยังกัน สีโอ๊กบ่ เอิ้นสีโอ๊กหรือสีอะไรครับ โอ้ สีแดงทับทิม สีแดงทับทิมว่าซั่น นี่ครับ กันเชื้อรา ตะไคร่ทนทานเราว่า ไม้ฝา SCG ตราช้างครับ เพื่อที่จะมาปิดตรงนี้ครับพี่น้อง ปิดตรงนี้ครับ ไม้ฝานี่ก็ปิด ส่วนด้านนอกก็ปิดชาย ปิดเชิงชายแล้ว ก็สิมาปิดกันสาดตรงนี้เนาะครับเนาะ หลังจันทันกับรัดคอนี่ครับ นี่ครับ ก็จะมาปิดตรงนี้ เอา จั่งช่างโรจน์ปิดแล้วจั่งคอยเบิ่งคอยติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังบ่ทันแล้วครับผม หากะเริ่มเฮ็ดงานมื้อนี้แหละครับพี่น้อง ครับ หากะมุง หากะยิงเชิงชาย แล้วก็มุงมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละ <laughs> ก็สิช้าแหน่จักหน่อย โอ้ย ไปเปลี่ยนน็อตครับพี่น้อง น็อตเพิ่นให้มา อู้ เป็นน็อตแปเหล็ก ได้เอาไปเปลี่ยนเป็นแปใหม่ครับผม อุ้ย เป็นข้อผิดพลาดทางร้านเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นผิดพลาดทางช่าง สั่งไปนั่น สั่งไปเป็นน็อต 600 ตัวเป็นแปไม้ บัดเพิ่นมาส่งบัด โอ้ย เป็นแปเหล็กซะ อุ้ย เสียเวลาได้ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนก็ห้วยไกลเติบเด้อครับ 20 กิโลพุ้นน่ะ นี่ครับ หลังคาก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ สีเขียว ก็เอิ้นเขียวหยังล่ะ เขียวอำทำ <laughs> เขียวมุกครับผม หลังคาเนี่ยก็จะเป็นเขียวมุก ยาวนี่ก็ยาว 9 เมตรครับผม ยาว 9 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ แผ่นเมทัลชีทยาว 9 เมตร แบบบ่ต้องมีรอยต่อเลยครับพี่น้อง ยาวสาวเดียวเลย นี่ครับ เพราะว่าขนาดห้องนี่ ขนาดของห้องนี่ 3 เมตร 50 สองห้องนี่ก็เป็น 7 เมตร ยื่นออกมาทางหลังเมตรหนึ่ง ยื่นออกไปทางหน้าอีกเมตรหนึ่ง ก็เป็น 9 เมตรครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ยาว 9 เมตร ยาวสาวเดียวเลยพี่น้อง ครับ ทางหลังนี่ก็ไม้เชิงชายครับ ไม้เชิงชายตัวหนาครับ ตียึดไว้เรียบร้อย มื้ออื่นก็สิพร้อมมุงโตหลังคาใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง พร้อมมุงหลังคาใหญ่ โอ้ ส่วนทีมงานก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับ ช่างโหน่งหมวกแดง โอ้ กับช่างไข่ต้ม เอ้า ช่างไข่ต้มนี่ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเด้นี่ก็ได้ <laughs> เป็นพี่ชายแท้ๆ ของน้องสีนุ่นนั่นเอง
สีนุ่นแชนแนล
เออ <laughs> นี่ครับ ช่างไข่ต้ม โอ้ มาซอยการซอยงาน มื้อนี้ก็เฮ็ดงานกันสามคนครับ สามคนพี่น้องนี่ล่ะ อู้ ได้ส่ำนี้ก็ โอ้ ดีใจหลายครับ โอ้ ผลงานการแสดงวันนี้ก็ โอ้ ผ่านไปด้วยดีครับพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็จะมุงแล้ว มื้ออื่น มื้อฮื้อ เอ้า ประมาณอีก 3-4 มื้อไป 3-4 มื้อ มื้ออื่นมุงแล้ว มื้อใหม่มายิงแปนี่เนาะ มายิงฝาข้างนี่ กับเหลือเทคานครับพี่น้อง เหลือเทคานเทหยังแล้วก็ โอ้ เสร็จพิธีครับ เป็นการเสร็จพิธี เพราะว่างานช่างโรจน์ได้รับก็คือว่ายกโครงมุงหลังคาแล้วก็เทคานครับผม ครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพพิธี นอกจากว่าเพิ่นสิจ้างอันใหม่เพิ่มเนาะครับเนาะ นอกจากว่าเพิ่นสิจ้างก่อ จ้างแอ้ม จ้างฉาบ จ้างหยังต่อก็จั่งว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นขอบข้างเด้อพี่น้องเด้อ ขอบข้างนี่ก็ สิเป็นลักษณะนี้ครับผม ขอบข้าง เอ้า ขอบข้างโอ้แม่นแหละเนาะ3อัน ยัง3อัน ด้านหน้าแล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาครับพี่น้อง โอ้ ได้การครับผม อุปกรณ์มากับ ประกอบประกอบประกอบยึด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 กะบ่มีหยังครับพี่น้อง ก็เป็น อันเสร็จสับ ช่างโรจน์ก็บ่ทันได้สุขภาพแข็งแรงดีปานใดดอกครับ ก็อยู่ตารางส่งเครื่องไม้เครื่องมือยื่นหันยื่นนี่ให้ช่างไข่ต้มกับช่างโหน่งเพิ่น ว่าช่างโรจน์ยัง บ่ทันดีปานใดยังบ่เต็มร้อยครับผม ยื่นเครื่องไม้เครื่องมือครับส่งนั่นส่งนี่ให้เพิ่นส่งค้อนส่งน็อตส่งตะปูนี่ละให้เพิ่น <laughs> ครับ มุงแล้วก็โอ้งามเด้อพี่น้อง มุงแล้วก็งามครับ อันนี้ช่างโรจน์บ่ได้ออกแบบดอกเด้อครับเด้อ เจ้าภาพเพิ่นออกแบบเองครับ เจ้าภาพหรือว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นออกแบบเอง ครับเสาเพิ่นก็สั่งมาเอง พวกไม้พวกไหลอิหยังเพิ่นก็ จัดหามาเอง โอ้ กว้างอยู่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ3 เมตร 50 คูณ3 เมตร 50เนาะ <coughs> นี่ครับ กว้างครับ กว้างเลยล่ะ ถ้าแอมเป็นห้องก็ แอมได้2ห้อง แอม2ห้องนี้2ห้องนี้ ข้างหน้าก็บ่แอมคันแอมข้างหน้าก็เป็น3ห้อง ด้านข้างก็ปล่อยว่างครับพี่น้อง ปล่อยว่าง ส่วนด้านหลัง จะต่อเติมห้องน้ำห้องท่ากะว่ากันไปครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนด้านหลังออกมานี่ก็เหลืออยู่ประมาณ3เมตรเด้อพี่น้องเด้อ เหลืออยู่ออกมานี่3เมตร นี่ครับ เหลือ3เมตรกะ ต่อห้องน้ำออกมานี้ ต่อห้องครัวออกมานี้ ก็สิได้อยู่ครับ ก็สิมีพื้นที่ใส่สอยอย่างหลวงหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่แออัดยัดเยียด เพราะว่า ทางในนี่ก็เป็นห้องนอน เป็นห้องรับแขกหรือว่าเป็นห้องโถงห้องโล่งไปซะ ด้านหลังนี่ก็ต่อเติมเป็นห้องครัวห้องน้ำ ก็ว่ากันไป นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์เฮ็ดงานแต่ละมื้อกะนั่นอยู่นี่แหละครับ โอ้ บ่มีเวลาไปเยี่ยมยามถามข่าวโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์เลยครับช่วงนี้ เนื่องจากว่าช่างโรจน์กลับจากนี่ก็ค่ำแล้วครับผม ค่ำไปค่ำไปมืดหลายกะ มันกะไปถ่ายคลิปถ่ายหยังก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ค่ำอยู่นี่แล้ว ไปค่ำอยู่หั่นก็บ่อยากอันนั้นปานใด ก็อยากมืดอยากอันนั้นเนาะ โอ้ ไม้ฝา ส่วนไม้เชิงชายนี่ เหลือส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไม้เชิงชายนี่เหลือประมาณ 1 เมตรนี่ครับ เหลือแล้วครับนี่ บ่มีแนวใส่แล้วครับนี่ โอ้ ไม้เชิงชายนี่อย่างหนาเด้อครับนี่ 2.5 มิลลิเมตรครับผม ความหนา ความยาว 4 เมตร ตัดออกแล้วก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับผม บ่มีหม่องใส่แล้วครับ โอ้ เอา คลิปนี้ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด พ้อกันใหม่คลิปหน้า ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้มื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ